สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ค่ะอาจารย์คะ จากช่วงแรกที่อาจารย์ได้พูดถึงพรทนะคะ หนูอยากทราบว่าปัจจุบันนี้พรทจริงๆแล้วมีกี่กลุ่มคะ
คือ <coughs> เมื่อเรา พอจะเข้าใจกันว่าพรทเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่จะเป็น กลุ่มของ พูดตรงๆว่าเป็นกลุ่ม ชาวนาชาวไร่
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งผู้ใช้แรงงานจำนวนหนึ่ง เพราะว่าถ้าเป็นชนชั้นกลางปัญญาชนนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือเขาอาจจะที่จริงอาจจะเรียกว่าพรทก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าจะไม่มีใครจัดตัวเองเป็นเช่นนั้นเพราะว่า ปัญญาชนชนชั้นกลาง ที่เข้าไปร่วม กับพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย
ค่ะ
พอเวลาที่เกิดปัญหาทางความคิด ปัญหาการนำปัญหาทฤษฎี
ค่ะ
เขาเดินออกมา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เดินออกมาเฉยๆมีคนบางคนไป
ค่ะ
ค่อนข้างจะพูดให้ร้ายอาจารย์นะว่าอาจารย์เป็นคนไป
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าไปพาคนออกมาไม่ว่าจะเป็นพรทซึ่งไม่เป็นความจริงเลย
ค่ะ
เพราะว่า ในเวลานั้นเนี่ย โดยเฉพาะปัญญาชนชนชั้นกลางต่างคนต่างก็เป็นอิสระ
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างก็ออกมานะต่างคนต่างก็ออกมาเช่นถ้าเป็นคนดังหน่อยทุกคนก็จะได้ยิน
ค่ะ
เช่นจะเป็นคุณเสกสรร นะคุณเจนันก็เดินออกมาทาง เขตป่า
ค่ะ
ที่ห้วยขาแข้งเป็นต้น หรือว่า คุณธีรยุทธ์กลุ่มของคุณชำนิ อาจารย์ก็ยังอยู่กับคุณธีรยุทธ์กับคุณชำนิอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะคะก็ อยู่ด้วยกันนะฮะเพื่อที่จะดูแลพูดคุยซึ่งกันและกันในช่วงก่อนที่จะมีการออกมา เพราะนั้นก็ในกลุ่มปัญญาชนชนชั้นกลางส่วนหนึ่งก็ออกมาเงียบๆแต่ถ้าเป็นคนดังหน่อยก็จำเป็นที่ต้องพบกับเจ้าหน้าที่บ้างแต่พบแล้วครั้งเดียวส่วนใหญ่ก็เลิก นะอย่างอาจารย์ก็ พบแล้วก็บอกว่า โอเคครั้งเดียว นะก็คือครั้งเดียวนะถ้าอยากจะติดตามดูก็ติดตามไป นะฮะแต่ว่าในส่วนของที่เราเรียกว่าพรทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรากหญ้าจะเป็นประชาชนที่ยากลำบาก คือเขาเข้าไปบางทีเขาเข้าไปทั้งครอบครัว หรือว่าบางคนก็จะอยู่ ช่วยทำงานชายป่า อะไรต่างๆเหล่านี้ นะฮะ เหมือนอย่างเพลงที่ ที่ก่อนรายการเนี่ยแต่งโดยคุณจิตรภูมิศักดิ์
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นคนที่เข้าป่ามันมีหลายผลเขาเป็นปัญญาชนที่เข้าและเป็นปัญญาชนที่เยี่ยมยอดมาก
อืม ค่ะ
เขาถูกจับในยุคจอมพลสฤษดิ์ นะแล้วขังคุกและตอนขังคุกนี่เขาแต่งเพลง
ค่ะ
จำนวนมากแต่งบทกวีจำนวนมากแต่งตำราจำนวนมาก ที่มีค่า
ค่ะ
ทางอักษรศาสตร์และวรรณคดี
ค่ะ
แต่ว่า ก็เข้าไป พอเข้าไปแล้วก็ถูกฆ่า
ค่ะ
นะฮะก็ที่ชายป่าแต่ในบริเวณเขตป่ากับเขตเมืองก็จะมีคนอีกจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็ที่ ช่วยสนับสนุนหรือทำงานเพราะนั้นมันก็จะมีองค์ประกอบทั้งคนที่อยู่ข้างในคนที่อยู่ระหว่างป่ากับเมือง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ คนที่เป็นผรท.ก็จะเป็นรากหญ้าจะเป็นคนที่ยากจนยกตัวอย่างที่ดงหลวงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเผ่าที่เราเรียกว่าบลู
ค่ะ
ก็เป็นมีภาษาที่ไม่เหมือนกันจะมีผู้ไทยมีบลู นะหรือเรียกว่าโซ่
ค่ะ
นะฮะ เหมือนอย่างคนที่เป็นแกนนำดูเหมือนจะชื่ออย่างวงกระโซ่
ค่ะ
ก็คือ
เป็น
บอกชื่อนะฮะและคนเหล่านี้ก็คือ
ชื่อ
ยากลำบากแต่เดิมยากจนเข้าไปก็ไม่มีอะไรออกมาก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นในคนเหล่านี้เนี่ยตอนออกมาเนี่ย ใน ยุคนั้นเนี่ย
ค่ะ
คือคล้ายๆตกลงกันอะ
ค่ะ
ทางกองทัพในยุคนั้น นะก็เลย ไปสัญญาว่าจะให้ดูเหมือนมีวัวหรือควาย5ตัว มีนากี่ไร่มีที่ปลูกบ้านอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วตอนหลังก็ตีค่าเป็นเงินแสนกว่าบ้าง200,000 กว่าบ้าง
ค่ะ
แต่นี่สัญญากันตั้งแต่ปีประมาณ26
ค่ะ
25 26 27และนี่ผ่านมาเท่าไหร่30
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
30 ปีแล้วนะฮะ ว่า จะเป็นการช่วยเหลือคล้ายๆเยียวยา
ค่ะ
เพราะว่า <coughs> เขาใช้ 66/23 ก็เป็นลักษณะการปรองดองเพราะจะยุติว่า สู้ไปก็มีแต่เสียหายทั้งคู่
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้ ปัญหา ของพกท.ที่มีการล่มสลายออกมานั้นน่ะ มันเป็นปัญหา ทั้งภายในและภายนอก
ค่ะ
ปัญหาภายในมีปัญหาการนำปัญหาทฤษฎี ปัญหาภายนอกก็คือทางสากล
ค่ะ
นะทางสากลเนี่ยสงครามเย็นเนี่ยมันยุติละ
ค่ะ
แล้วก็มีความแตกแยกในประเทศสังคมนิยม
ค่ะ
และรวมทั้งในประเทศเปิดช่องทาง
ค่ะ
ของ 66/23 นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็เรียกว่าเปลี่ยนจากที่ต่อสู้ด้วยอาวุธให้มาอยู่ในฐานะประชาชนปกติ
ค่ะ
เพราะนั้นมันจึงเป็นเงื่อนไขการเยียวยานี่จึงเรียกว่าเขาเลยตั้งชื่อให้ว่าเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
ค่ะ
นะจึงมีคำว่าผรท.
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าคนอื่นที่ออกมาจะเป็นผรท.ไหมเพราะว่าไม่ได้เข้าไป
ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ ทำการสัญญาว่าจะให้ นะก็ไม่มีใครเรียกตัวเองว่าผรท.
แล้วกลุ่มที่หนูเห็นว่ามีกลุ่มผรทไปให้กำลังใจศาลรัฐธรรมนูญตรงนี้นี่ใช่กลุ่มนี้หรือเปล่า
ใช่ก็คือว่า พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็คือประวัติมันก็เลยยาวนาน ยาวนานว่าตั้งแต่มีการตกลงกันที่กองทัพตกลงกันเนี่ย ปรากฏว่าในความเป็นจริงนั้นเนี่ย ก็คือ ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเรียกว่าร้องขอ สิ่งที่สัญญาไว้ นะฮะในคำปราศัยของอาจารย์และทั้งของพวกเขาเราก็พูดกันว่าเอ๊ะนี่ไม่ใช่ พวกเราไม่ใช่ขอทานนะ ไม่ใช่ขอทานเขาพูดของเขาเองว่าไม่ใช่ขอทาน นะฮะแต่นี่มันเป็นสัญญาที่ทางฝ่ายกองทัพและรัฐบาลในยุคนั้น ทำเอาไว้ให้แต่ว่าไม่ได้ผลจริงคำถามคือถ้าเขาร่ำรวยมีเงินทอง เขาก็คงไม่มาเรียกร้องอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นปัญญาชนชนชั้นกลางคุณก็ไปเรียน มีอาจารย์ทั้งหลายนะพูดตรงๆที่เป็นด็อกเตอร์อยู่จำนวนมากจะหรือจะเป็นคุณจาตุรนต์คุณจาตุรนต์ก็ออกมาแล้วไปเรียน คุณเสกสรรก็ไปเรียน นะฮะแล้วรวมทั้งอาจารย์พิชิตลิขิตกิจสมบูรณ์อาจารย์สุทธาชัยนะคะอาจารย์เกษียณ คือเต็มไปหมดและ มีอยู่ในหลายพรรคนะฮะคนส่วนหนึ่งไปเรียนหนังสือคนส่วนหนึ่งไปประกอบธุรกิจนะฮะคนส่วนหนึ่งก็ไปประกอบอาชีพนะฮะ นี่จึงเป็นส่วนที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเงินรัฐรวมทั้งภาคใต้หลายคนก็ร่ำรวยทำอาชีพแต่พี่น้องในภาคอีสานและภาคเหนือจำนวนหนึ่งซึ่งเขายังยากลำบากเขาก็พยายามจะร้องทุกข์มาเป็นลำดับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารัฐบาลและกองทัพแต่ละยุคนั้นนะไม่ได้มีเอาคำมั่นสัญญานี้บรรจุเป็นงบประมาณแต่ความจริงกรมนมีงบลับตั้งเยอะนะ ก็ไม่รู้เอาไปใช้อะไร ก็ไม่ได้มีบรรจุอ้างว่าไม่มีในงบประมาณเพราะฉะนั้นจึงถูกปฏิเสธเรื่อยๆในคำปราศัยที่อาจารย์ธิดา พูดกับพี่น้องผรทเหล่านั้นเนี่ย ได้ชี้ให้เห็นว่า <coughs> คือเขาพูดเองว่าหนึ่งเขาไม่ใช่ขอทาน และเขาก็คือประชาชน เป็นประชาชนเต็มขั้นเหมือนคนทั่วไป เป็นประชาชนที่ยากลำบาก เพียงแต่มาทวงในสิ่งที่กองทัพและรัฐ เคยสัญญากับเขา นะคะ ถามว่าทำไม เขาได้ครั้งแรกที่มาเนี่ยคือหลายคนบอกว่าเป็นสายพลเอกสุรยุทธ์ แต่ว่าพลเอกสุรยุทธ์ในหมู่บ้านที่ดงหลวงนี่ก็ไปนะที่อาจารย์ไปเนี่ยนะเขาก็ไป แกนนำบางคนก็เข้านอกออกใน นะฮะเข้านอกออกในเราก็เลยอธิบายว่าเวลาผ่านมาตั้งกี่ปีทำไมเขาไม่จ่าย แล้วทำไมจะมาจ่ายเอาตอนที่พลเอกสุรยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ใช่ไหมคะไม่รู้ไปเอางบส่วนไหนแต่ให้จำนวนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ดูเหมือนจะได้สักประมาณ500คนนะเท่าที่ทราบ
ค่ะ
แต่ว่าคนมันเป็นหมื่น
ค่ะ
มันมี จำนวนเป็นหมื่นถ้านับทั้งอยู่ในป่าทั้งอยู่ชายป่าอะไรอย่างเนี้ยก็มีเป็นหลายหมื่น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งยุ่งเลย
ค่ะ
มันก็เลยอ้าวทำไมคนนี้ได้ทำไมคนนี้ไม่ได้อันนี้มันก็เป็นอย่างแล้วถามว่าทำไมถึงจ่าย
ค่ะ
ที่ไปวันนี้ก็เลยไปเฉลยให้เขาฟังว่าที่เขาจ่ายเนี่ยเพราะเขากลัวพวกคุณเป็นเสื้อแดงคือเขายังมีจินตภาพว่าคนเหล่านี้เป็นนักรบ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็กลัวว่านักรบพวกนี้จะมาเป็นเสื้อแดง
ค่ะ
ขอโทษดูภาพกลับเมื่อกี้สิแก่ๆทั้งนั้นแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีเสื้อแดงใครจะไปเที่ยวใช้ลุงป้าเหล่านี้นะฮะแต่ว่าไปเขาก็คือประชาชนอีสาน
ค่ะ
ภาคอีสานภาคเหนือเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นคือเข้าใจผิดอะ
ค่ะ
แต่เป็นความเข้าใจผิดที่ทำให้พวกคนเหล่านี้ได้เงินไปจำนวนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันมีความเข้าใจผิด นะก็ในความเข้าใจผิดตรงนี้คืออะไรคือเขาเข้าใจผิดว่าคนเสื้อแดงจะไปใช้คนเหล่านี้มาเป็นกองกำลังอาวุธ
ค่ะ
นะเพราะกลัวคอมมิวนิสต์อยู่
ค่ะ
กลัวทั้งความคิดคอมมิวนิสต์กลัวทั้งกองกำลังอาวุธ
ค่ะ
นะแต่ความจริงเขาแก่หมดแล้วนะแก่หมดแล้วเพราะว่าถ้าคนตัวจริงนะมันต้อง60กว่า
ค่ะ
60กว่าทั้งนั้นไอ้ที่หนุ่มๆนั่นอาจจะเป็นรุ่นหลานแล้ว
ค่ะ
นะฮะเป็นลูกของลูกในท้องอีกทีหนึ่งทีนี้
ค่ะ
ก็หนึ่งก็อธิบายให้เขาฟังนะฮะ
ค่ะ
ว่าก็ส่วนมากก็ต้องแก่มากแล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าเนี่ยเขาให้ นะเพราะเขากลัวจะมาเป็นเสื้อแดง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพวกคุณจะเป็นแดงหรือไม่แดงการเกิดขึ้นของคนเสื้อแดงก็ทำให้พวกเขา ได้อานิสงส์จากตรงนี้
ค่ะ
และข้อสองก็คือว่า พลเอกสุรยุทธ์ ถือโอกาส ที่มีพ่อ พ่อคือชื่อลุงคำตันชื่อในป่า
ค่ะ
ชื่อจริงคือพยมจุนนานนท์นะ เป็นมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการกองทัพปลดแอก ประชาชนแห่งประเทศไทยไม่ใช่เพื่อประชาธิปไตยที่ว่านะ
ค่ะ
เป็นตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพปลดแอกตลกไหม
ตลกค่ะ
นะคะตลกแต่นี้ก็เลยไปอธิบายให้เขาฟังว่า เอ้ย คุณไม่สงสัยบ้างเหรอ ว่าคุณสรยุทธ์มีพ่อเป็นผู้บัญชาการกองทัพปลดแอกชื่อลุงคำตันเนี่ย
ค่ะ
เวลากินอาหารเนี่ยแกจะเอาทุกอย่างปนหมดเลยนะเหมือนพระเลย
ค่ะ ค่ะ
เห็นนะทุกคนจะเล่าให้ฟังกันว่าแกก็จะเอาอะไรมาผสมกินกันคือแกหนีตั้งแต่ในช่วงกบฏเสนาธิการ
ค่ะ
แล้วพูดตรงๆก็ไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยต้องไปอยู่กับพคท.
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือหนีออกทางพม่าแล้วก็ต้องไปอยู่ร่วมกับพกท.ซึ่งดูแลอย่างดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประหนึ่งเป็นแนวร่วมนะแนวร่วมชั้นสูงอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อืม
ทีนี้เห็นมียศด้วยก็ให้เป็น
ค่ะ ให้ตำแหน่ง
ผู้บัญชาการกองทัพปลดแอก
ค่ะ
ถามว่าแล้วจะมาเป็นองคมนตรีนะมันไม่น่าสงสัยเหรอถ้างั้นเราก็เลยถือโอกาส เล่าให้ฟังเลยว่าคุณ คุณพลเอกสุรยุทธ์มีสองสาย
ค่ะ
สายหนึ่งคือพ่อ
ค่ะ
เป็นผู้บัญชาการกองทัพปลดแอกของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
อีกสายหนึ่งคือ คุณตาคือดิ่นท่าราบคือหลวงศรีสิทธิสงคราม
ค่ะ
เป็นตัวละครเอกในกบฏบวรเดช
ค่ะ
คนสำคัญจริงๆก็เป็นเพื่อนกับพระยาพหลพลพยุหเสนา
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปตามหาพระยาพหลวันเปลี่ยนแปลงการปกครองหากันไม่เจอ คือเขาไปหาพระยาพหลที่บ้านพระยาพหลก็ไปหาหลวงศรีสิทธิสงครามในบ้านความจริงเขาเป็นเพื่อนรักกันนะแต่ในที่สุดก็ตัดสินใจไม่เอา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ดูเหมือนจะตั้งให้ไปอยู่กระทรวงศึกษาหรืออะไรอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนหลังไปอยู่กบฏบวรเดชเป็นแม่ทัพเอก
ค่ะ อืม ค่ะ
ของกบฏบวรเดช
ค่ะ
นี่คือสายคุณแม่ นะสายคุณแม่เห็นไหมมันมีเรื่องราว
ค่ะ
และนี่คือ เหตุผลสำคัญเหตุผลหนึ่งนะฮะที่สามารถที่จะมา อยู่ได้แต่เราก็ต้องบอกว่า เรื่องการต่อสู้มันไม่ใช่เรื่องสายเลือด
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องสายเลือดมันเป็นเรื่องอุดมการณ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เพียงแต่ เป็นลูกที่พูดนี่ไม่ใช่เรื่องดูหมิ่นใครนะ
ค่ะ
เป็นลูกของ ลุงคำตัน
ค่ะ
แล้วเขาเป็นสหายได้ยังไงใช่เขาเป็นลูกสหาย
ค่ะ
แต่พูดตรงๆเขาก็เป็นอำมาตย์อะ
ใช่ค่ะ
นะเขาเป็นอำมาตย์
คนละส่วนกันเลย
แล้วเราก็ตั้งคำถามในการปราศัยถ้าว่างๆก็ลองมาฟังดู
ค่ะ ค่ะ
ฟังแล้วใช่ไหมคะ
ฟังแล้วค่ะ
ก็ต้องสนุกใช่ไหมฮะ
สนุกค่ะอาจารย์ค่ะ
สนุกมากก็ในนั้นก็ต้องย่อเพราะเราไม่สามารถให้พี่น้อง
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมได้ฟังทั้งหมดได้
ค่ะเพราะอาจารย์พูดกับพี่ค่อนข้างยาวเลยค่ะ
พูดกับสหายทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างยาว
ค่ะ
และพูดให้เขาเข้าใจว่า ทำไมมีสายนำจำนวนหนึ่งคิดผิด
ค่ะ
แล้วทำไมพวกคุณเนี่ย คุณเห็นคุณสุรยุทธ์พลเอกสุรยุทธ์เป็นลูกสหาย
ค่ะ
แล้วแค่นี้แล้วเขาก็เป็นอำมาตย์อยู่ชัดๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วคุณจะคิดว่าเขาคือสหายเหรอหรืออย่างไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ
ค่ะ
อำมาตย์ทั้งหลายในส่วนใหญ่เป็นคนดีแต่ในที่สุดเราต้องถามว่า
ค่ะ
คนดีของใคร
ค่ะ
คนดีของใครใช่ไหมคะแล้วเราก็
ค่ะ
เวลาพูดก็พูด โยงให้เห็นถึงว่าเมื่อกี้คำถามของหนูว่า มันมีหลายกลุ่ม
ค่ะ
ถามว่าทำไมกลุ่มหนึ่งไปอยู่หน้าข้างหน้าได้มีสองปัจจัย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยที่หนึ่งก็คือจากการที่พลเอกสุรยุทธ์มาเข้าหากลุ่มคนเหล่านี้
ค่ะ
แล้วก็ดึงเข้ามานะฮะเข้ามาร่วมกับกอรมนเข้ามาร่วมกับกองทัพบางคนได้เงินเดือนแล้วบางคนก็ได้200,000หรืออะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็มีท่าทีว่าจะได้อีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น นี่คือเขาเรียกว่าว่ากันด้วยผลประโยชน์ ว่ากันด้วยอ้างสายสัมพันธ์ ในฐานะที่เป็นลูกของลุงคำตัน นะฮะเป็นลูกของลุงคำตัน สายเลือดไม่ใช่หลักประกันแห่งอุดมการณ์นะฮะมันคนละเรื่องเลยนะไม่จำเป็นว่าพ่อเป็นอย่างหนึ่ง ลูกจะเป็นอย่างเดียวกันมันไม่ใช่มันต้องดูการปฏิบัติทีนี้อีกอย่างหนึ่ง เราจะไม่พูดถึงผลประโยชน์พูดถึงแนวคิดเพราะนั้นถ้าหากใครได้ฟังในเทป นะอาจารย์ธิดาก็อธิบายว่ามีสายนำเขาจำนวนหนึ่ง คือถ้าเป็นพวกในป่าเขาไม่เรียกแกนนำเขาจะเรียกสายนำนะฮะสายนำจำนวนหนึ่งเนี่ย เขา สอบไม่ผ่านเบื้องต้นซึ่งถ้าในเทปที่อาจารย์พูดจะมีเพราะว่าบทที่หนึ่งแห่งการต่อสู้ของประชาชนนั้น คุณต้องรู้ว่าใครคือประชาชน ใครคือปฏิปักษ์ประชาชน พวกสายนำเหล่านั้นเนี่ย วิเคราะห์สังคม เดี๋ยวซึ่งเราต้องมีเวลาไม่พอหรอกรายการแบบนี้อาจจะเอาไปไว้ในโรงเรียนนปช เขาวิเคราะห์สังคมเป็นทุนนิยม แต่เป็นทุนนิยมแบบกลไกเมื่อวิเคราะห์สังคมเป็นทุนนิยมมันต้องมีนายทุน เป็นคล้ายๆเป็นผู้ที่กดขี่ขูดรีดประชาชนอะไรประมาณนั้นนะคือเขามองว่าเมื่อสังคมเป็นทุนนิยมเศรษฐกิจเป็นทุนนิยมเพราะฉะนั้นปฏิปักษ์ประชาชนต้องเป็นนายทุนหาไปหามาทักษิณนี่แล้วประชาชนคือใครพอเวลา สนธิลิ้มทองกุลเดินออกมาพร้อมกับคนเป็นจำนวนมาก ก็ปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลทำให้พวกเขาเข้าใจว่านี่คือการต่อสู้ประชาชน จึงมีปัญญาชน 14 ตุลาฝ่ายซ้ายและสายนำของพวกพกทอดีตเนี่ยจำนวนหนึ่ง เข้ามาอยู่ข้างนี้ ก็คือเข้าใจว่าสนธิลิ้มทองกุลทำตัว ในฐานะตัวแทนประชาชน แล้วศัตรูประชาชนก็คือทักษิณชินวัตร และอาจารย์ก็ตั้งคำถามกับพวกสายนำเหล่านั้นว่าเอ๊ะก็คุณสรยุทธ์มาเป็นนายกแล้วคุณทักษิณก็ไม่อยู่แล้ว นะคะ แล้วใครเป็นปฏิปักษ์ประชาชนนะ ใครคือผู้ปกครองตัวจริงคุณช่วยบอกหน่อยเขาตอบไม่ได้ เขาตอบไม่ได้ อันนี้ก็คือต้องการคุยกับพวกเราให้เข้าใจว่าการวิเคราะห์สังคมนั้นนำมาสู่การตัดสินใจเลือกข้าง ว่าข้างไหนเป็นข้างประชาชนข้างไหนเป็นปฏิปักษ์กับประชาชนอย่างผิด เป็นการวิเคราะห์แบบกลไก แบบคัมภีร์และไม่ ไม่ใช่ของจริง
ค่ะ
นะก็คือวิเคราะห์ตามประเทศอื่นง่ายๆ
ค่ะ
เพราะนั้นจึงนำมาสู่ว่าจึงมีเขาเรียกว่าคอมเหลือง
ค่ะ
หรือว่าคอมอำมาตย์ประมาณนั้นนะเพราะว่าเขาถือว่าคุณทักษิณเป็นศัตรูนี่เราไม่พูดเรื่องผลประโยชน์นะ
ค่ะ ค่ะ
เราพูดเอาว่าวิธีคิดของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าปัจจัยผลประโยชน์ในหมู่ของพี่น้องที่เป็นคนยากคนจน
ค่ะ
แล้วคิดว่าคุณสุรยุทธ์ ก็คือกลายเป็นผู้นำใหม่
ค่ะ
เป็นผู้นำใหม่ด้วยสายเลือด นะคะด้วยสายเลือดอาจารย์ยังไปเห็นหนังสือร้องเรียนอะไรต่างๆนะคะส่วนหนึ่งที่เขียน
ค่ะ ค่ะ
พูดตรงๆเลยนะ ว่าในพกทเนี่ยการแต่งตั้งตำแหน่ง ให้กับ ลุงคำตันนั้นน่ะเป็นตำแหน่งลอย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ตำแหน่งจริงและรวมทั้งที่ไปทำที่น่านเนี่ย
ค่ะ
ประหนึ่งว่า ลุงคำตัน เป็นผู้บัญชาการตัวจริงหรือเป็นผู้นำคอมมิวนิสต์ตัวจริงความจริงไม่ใช่ ต้องบอกให้พลเอกสุรยุทธ์ถ้าดูรายการนี้รู้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่หรอก เพราะว่าพูดตรงๆว่าภายในพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำเขาเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องโอ้โหเรียกว่า ยาวเลย
ค่ะ
กว่าจะได้มาถึงตรวจสอบเข้มข้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขา
ค่ะ
นะต้องการและเรียกร้องแล้วกลายไปเป็นคอมอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
เราจะเห็นว่าที่มาอยู่กับ ที่หน้ารัฐศาลรัฐธรรมนูญหนุ่มๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม
น่ารักค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกับที่อาจารย์ให้ดูแก่ๆ
รุ่นเยาว์ค่ะรุ่นเยาว์
รุ่นเยาว์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะถามว่าเหตุการณ์30กว่าปีมาแล้ว
ค่ะ
นะจึงเกิดพรท.
ค่ะ
หลายกลุ่ม ยังต้องการเรียกร้องเพราะพวกเขายังไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
และเกิดตัวปลอม
ค่ะ
คือไม่ใช่ของจริงอีกจำนวนหนึ่งเพราะว่าเขาจะสอนกันให้ท่องว่า
ค่ะ
กฎธปท.ฐานปลดแอก10ข้อว่าอะไรเขาท่องติวเหมือนติวสอบเข้าอ่ะ
ค่ะ
เพื่อที่ว่าจะได้รับเงิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงเกิดปรากฏการณ์ว่ามีพรท.หลายกลุ่ม
ค่ะ
และเท่าที่ทราบก็ทิ้งท้ายไว้ว่า วันที่สุรินทร์เนี่ยที่ครม.จะไป
ค่ะ
พวกเขาก็จะไปพบ ก็แปลว่าเขายังเรียกร้องอยู่นะยังเรียกร้องเงินอยู่จำนวนหนึ่งเพราะนั้นจึงเกิดพรท.หลายกลุ่มแต่ว่าส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นคนเสื้อแดง
ค่ะ
แต่แกนนำจำนวนหนึ่งมีผลประโยชน์กับกอรมน.
ค่ะ
และแกนนำจำนวนหนึ่งวิเคราะห์เลือกข้างผิด คิดว่าคุณทักษิณเป็นศัตรูเราจึงพบว่าอดีตคอมมิวนิสต์มีหลายพวกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะสุดท้ายนี้อาจารย์อยากที่จะฝาก อะไรไว้กับประชาชนนะคะในกรณี
ก็
ค่ะ
หมายถึง
วันที่ 23 ที่จะถึงนี้ค่ะ
วันที่ 23 ใช่ไหมคะก็คือว่า ถ้าประชาชนที่จะไปให้กำลังใจคุณจตุพร ขอให้ไป ด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
ว่า ขณะนี้กระบวนการต่อสู้ของเรานั้นต้องสุขุมรอบคอบเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนั้นน่ะพูดตรงๆว่าหาเรื่อง
ค่ะ
อย่าไปเข้าทางใคร
ค่ะ
แล้วเรื่องนี้ คุณจตุพรเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการประชาชนนี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปด้วยความ เรียบร้อยด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
และก็ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับการต่อสู้ของประชาชนนับจากนี้ขอให้เราใช้สติปัญญาสุขุมรอบคอบคือเราจะไม่เป็นคนที่ทำผิด
ค่ะ
เราจะต้องเป็นคนที่ชอบธรรมที่สุด
ค่ะ
ปล่อยให้ฝ่ายอำมาตย์เนี่ยผิดข้างเดียว
ค่ะ
นะฮะแล้วเราจะได้หัวใจประชาชนทั้งประเทศค่ะ
ค่ะ สำหรับรายการในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่กับรายการเหลียวหลังแลไปข้างหน้าเพื่อประชาธิปไตยทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ